เชลซีมีลุ้นดึงซานโช สิงห์เดินหน้าล่าโทนี่มกรา เผยเหตุมูดริคงัดฟอร์มเก่ง สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาเช้านี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มนะผมทำเป็นตอนๆมาให้ข้างล่างนะครับผมสามารถกดที่ description ข้างล่างได้เลยสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับใครก็ตามที่ดูแล้วนะครับผมและยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันฝากกด Subscribe โอ้ยกดผิดพูดผิดฝากกด Subscribe ให้กันด้วยพา Bordinmee ไป10,000 sub หน่อยนะครับผมอยู่ในมือทุกคนแล้วฝากด้วยนะครับผมอ่ะก็ก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับอันนี้นะครับ แป๊บนึงนะโอ้ ไฮเทคซะด้วยอ่ะ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคมาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันก่อนอื่นเลยโอ้โหก่อนอื่นก่อนจะไปเริ่ม เมื่อวานที่ ต้องพูดว่าไงนะเมื่อวานที่ พูดผิดไปเมื่อวานที่เล่าข่าวของบัสโตนี่เนาะอเลซานโดรบัสโตนี่แล้วก็เหมือนพูดอายุผิดนะครับผม พูดผิดใช่ไหมอายุ19จริงๆเขาอายุ24แล้วปีนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เตือนที่ทักกันเข้ามานะครับผมก็เปลี่ยนข้อมูลให้เรียบร้อยขอบคุณมากๆนะครับผมอ้าวมาไปเข้าข่าวของวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่ข่าวของ คนนี้เลยเจดอนซานโชนะครับผมอันนี้เนี่ย เป็นรายงานจากAthletic UK นะครับผมเป็นสายของแมนยูเลยเป็นสายของเมืองแมนเชสเตอร์เลยอย่างลอรี่วิดเวลนะครับผมพูดสั้นๆเป็นบทความตรงนี้นะจริงๆเขียนเรื่องเกี่ยวกับแบบโอ้โหตอนนี้ ทิศทางของเจดอนซานโชเป็นยังไงแล้วเหมือนแบบอยู่กับเทนฮากจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็เคยมีการบอกว่า ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยทีมจากซาอุเนี่ยก็มาติดต่อด้วยนะจะให้แบบ 200,000 ปอนด์ต่อ week หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนแบบซานโชกับเอเย่นดูแล้วก็ไม่น่าไปแล้วสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยมันก็มาอยู่ตรงด้านท้ายเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคนในวงการฟุตบอลเนี่ยเชื่อว่าความสัมพันธ์ของซานโชที่มีกับเมืองลอนดอนเนี่ยซึ่งเป็นเมืองที่เขาเติบโตมานะครับผมจึงทำให้เชลซีเนี่ยเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้ สั้นๆประมาณนี้ก็อย่างที่บอกนะอย่างที่เรารู้กันตอนนี้เนี่ยคือซานโชเนี่ยตอนนี้ มันมีเหตุงัดข้อกัน กับเอริกเทนฮากนะแล้วก็ไม่มีการขอโทษกันแล้วก็ถูกเอาไปซ้อมกับทีมเยาวชนหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าโอ้ไม่น่าจะได้อยู่ยาวๆแล้วมั้งน่าจะไปอยู่ทีมอื่นแล้วหรืออะไรน่าจะต้องแบบมีโอกาสย้ายไปที่อื่นแล้วอะไรประมาณนี้ซึ่งอย่างที่บอกเขาก็เลยเอามาโยงกับที่เชลซีนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นแบบเขาบอกว่าช่วงนี้โอ้โหตั้งค่าตัวไว้ที่65ล้านปอนด์หรือไงก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆนะแค่ยืมตัวเนี่ยก็พอก็มีความเป็นไปได้แล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า อนาคตของเจดอนซานโชจะเป็นยังไงแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าสมมติซานโชมาอยู่กับเราทุกคนคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วกันเนาะแต่ถ้าถามผม ยังไม่ค่อยแน่ใจนะเขามีช่วงที่พีคมากๆแฟนผีหลายคนก็ชอบนะตอนนี้เขาเพิ่งย้ายมาแต่ตอนนี้ก็เหมือนยังไม่เข้าที่เข้าทางยังไม่ได้มีฟอร์มที่ดีของตัวเองขนาดนั้นเนาะก็ เล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวานะครับผมและจุดเด่นที่สุดก็ตอนที่อยู่กับดอร์ทมุนด์แหละช่วงที่พีคที่สุดเนาะก็คือโอ้โหเป็นค่าตัวเป็น100 ล้านอะถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ ไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติมาเราอาจจะเหมือนแบบ อาจจะเอามาแข่งกับพาเมอร์เหรอเอามาแข่งกับมาดูเอเก้เหรอแต่ก็ปีกซ้ายอ่ะตอนนี้ปีกเราก็เยอะเหมือนกันนะอ่ะถูกไหม มีทั้งมูดิกสเตอร์ลิงพาเมอร์ใช่ไหม มีชื่ออะไรนะมาดูเอเก้อีกใช่ป่ะแล้วก็อันไหนจะมีแบบเนี่ย โมเรล่าที่เราปล่อยยืมไปที่ลียงไหนจะมีตัวที่ อันเจโลกาเบรียลที่ตอนนี้ก็ปล่อยยืมที่ซาลซ์บวร์กอยู่เหมือนกันก็ มันก็มีตัวสำหรับอนาคตเยอะอยู่เหมือนกันนะถ้าสมมติเอาซานโชมาอีกคนเราต้องไปเล่นเวทียุโรปแหละถ้าสมมติว่าจะมีปีกมาอีกสักตัวหนึ่งเนาะอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอนาคตกับเชลซีแล้วก็ของเจดอนซานโชนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงอีวานโทนี่หน่อยอันนี้เนี่ยมีรายงานจาก2สื่อนะครับผมนั่นก็คือโรมาโน่นะครับผมแล้วก็มิเกลเดลานี่ของอินดิเพนเดนต์นะบอกว่ายังไงโรมาโน่บอกว่า เชลซีเนี่ยสำหรับกองหน้าคนใหม่เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมีความแน่นอนนะครับผมว่าจะมีการพูดคุยกันในช่วงเดือนมกรานะในขณะที่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมตามที่เคยเล่าให้ฟังไปเมื่อวานนี้นะครับผมซึ่งกรณีที่พวกเขาจะมีโอกาสเนี่ยแต่อาจจะไม่ได้มีโอกาสมากขนาดนั้นสำหรับกองหลังนะครับผมมันขึ้นอยู่กับจังหวะในตลาดซื้อขายด้วยซึ่งผมเนี่ยไม่สามารถบอกชื่อได้ในเวลานี้นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเชลซีเนี่ยมีผอ.กีฬานะทั้งพอลวินซาลี่แล้วก็ลอเรนซ์จวตเนี่ยที่ยอดเยี่ยมมากๆดังนั้นเนี่ยผมแน่ใจว่าพวกเขาเนี่ยจะหาตัวเลือกที่ดีได้หากเป็นเช่นนั้นนะครับผมการตัดสินใจมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นก็ได้สำหรับตำแหน่งกองหน้าเลยนะครับผมเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยอาจจะมองไปถึงแบบอีวานโทนี่แล้วก็วิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับผมและแน่นอนการเซ็นสัญญากองหน้าตัวท็อปเนี่ยยังไงก็ตามโอซิมเฮมเนี่ยการย้ายออกกับนาโปลีในช่วงเดือนมกราเนี่ยดูจะเป็นไปได้ยากกว่านะครับผม มิเกลเดลานี่ของ Independent เนี่ยบอกว่าโพเชติโน่เนี่ยตอนนี้เนี่ยได้รับสิทธิ์ขาดเลยนะครับผมที่จะเป็นคำตอบสุดท้ายในการเลือกเป้าหมายที่จะดึงเข้ามาที่เชลซีนะครับผมในอนาคตด้วยนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการเตรียมที่เซ็นสัญญาเพิ่มเติมในช่วงเดือนมกรานะครับผมท่ามกลางที่ถึงจะใช้เงินไปเป็นพันล้านปอนด์แล้วในช่วง3ตลาดที่ผ่านมานะครับผมเจ้าของสโมสรเนี่ยได้มีการพูดคุยกันแล้วนะว่ารู้สึกทีมเนี่ยต้องยกเครื่องใหม่ทั้งหมดหลังจากเทคโอเวอร์เข้ามานะครับผมต้องการลดโปรไฟล์อายุให้มันน้อยลงทีนี้เนี่ย ในเรื่องของทีมขนาดใหญ่นะครับผมที่ขนาดใหญ่เกินไปมาสักระยะหนึ่งนะซึ่งบางครั้งเนี่ย ความขนาดใหญ่แบบนี้ในห้องแต่งตัวเนี่ยมันก็มีความรู้สึกที่แบบอาจจะต้องขายออกไปหรือเปล่าแล้วก็แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้วยนะครับผมนั่นทำให้เชลซีเนี่ยเข้าใกล้กับโปรไฟล์นักเตะในอุดมคติมากขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งเป้าหมายตอนนี้เนี่ยคือการเสริมในตำแหน่งนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นทำให้มัน เพิ่มเขาเรียกนะใช้คำว่าตอบโจทย์กับแท็กติกของโพเชติโน่มากที่สุดนะครับผมซึ่งโมเดลตอนนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับที่แมนซิตี้เลยก็คือ เจ้าของทีมเนี่ยอยากได้ใครนะครับผมและบอร์ดบริหารเนี่ยเอาโปรไฟล์นักเตะเนี่ยมาบอกมาเขาเรียกนะ โปเชติโน่ก็คืออย่างแบบเอาโค้ชเนี่ยอยากได้สเปคแบบไหนบอกไปนะครับผมแล้วเขาทีนี้เนี่ยบอร์ดบริหารทีมสรรหาเนี่ยก็จะ หานักเตะที่ตรงโปรไฟล์เนี่ยเอามาให้ได้อย่างเหมาะสมนะครับผมซึ่งคาดว่าเชลซีเนี่ยจะเป็นหนึ่งในสโมสรที่เซ็นสัญญากับอีวานโทนี่ด้วยในช่วงเดือนมกรานะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ไว้ใจทั้งแจ็คสันแล้วก็โบยาที่จะเป็นตัวเลือกระยะยาวด้วยเหมือนกันนะก็ รวบรวมทั้งหมดรวบรวมทั้งหมดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ ต้องการกองหน้าใหม่เนาะในช่วงเดือนมกรานะแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อวานจะเป็นอีวานโทนี่หรือว่าจะเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮมก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับผมแต่ถ้าถามผม ต้องก่อนจะซื้อต้องดูก่อนว่ากลับมาจากโทษแบนเนี่ยความฟิตเป็นยังไงความคมยังเท่าเดิมอยู่หรือเปล่ามันจะได้เอามาพูดคุยในช่วงของการซื้อขายได้ด้วยเหมือนกันนะไม่ใช่แบบโอ้โหตั้งไว้65ตามข่าวที่ออกมาแล้วแบบโอ้ฟอร์มหมาไม่แดก <laughs> ไม่เอาเหมือนกันถูกป่ะอ้าวเพราะฉะนั้นก็รอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับช่วงเดือนมกราน่าจะรู้ผลแน่นอนนะ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมขอไปพูดถึงมิไฮโลมูดิกหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นความเห็นจากโรมาโน่นะบอกว่าโอ้โหเหตุผลที่ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่ามิไฮโลมูดิกนะครับผมมีความสุขมากและตอนนี้เนี่ยในการแบบเริ่ม settle แล้วนะครับผมเริ่มโอเคแล้วเริ่มมีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วเริ่มลงตัวกับการที่อยู่ในลอนดอนนะครับผมจะมีการแบบการฝึกซ้อมที่ดีแล้วก็การใช้ชีวิตที่ลงตัวมากขึ้นนะเขาบอกว่าสโมสรต่างๆเนี่ยมีการก่อนหน้านี้มีการติดต่อเชลซีมานะครับผมในการเซ็นมูดิกในช่วงซัมเมอร์นะแต่เชลซีเนี่ยไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยตัวเขาออกไปหลังจากที่ผ่านมา6เดือนที่ยากลำบากในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมเชลซีเนี่ยปฏิเสธนะครับผมและพวกเขาเชื่อว่ามูดิกเนี่ยแหละจะเป็นอนาคตจะเป็นสตาร์ของทีมต่อไปได้แน่ๆนะครับผมอ่ะ ก็รอดูแล้วกันนะอย่างที่บอกฟอร์มดีต่อเนื่องฟอร์มดีมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่า จะดีขึ้นไปมากแค่ไหนแล้วก็จะช่วยทีมได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะถ้าสมมุติว่า เล่นดีเรื่อยๆแบบนี้ มันก็ลุ้นนะทุกคนผมว่าแฟนๆทุกคนลุ้นอยู่แล้วให้น้องกลับมาฟอร์มดีนะครับผมอ้าวก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะ โอเคเอาก่อนจะไปที่2ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจาก Daily Mail นะครับผมชื่อว่าไมเคิลพาวิสนะครับผมบอกว่าเชลซีนะครับผมเชลซี pitch owner เนี่ยได้มีการตัดสินใจเรื่องของการต่อเติมแผนสนามใหม่แล้วนะครับผมซึ่งมันจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านะครับผมแต่ได้รับเตือนมาว่าการสร้างสแตมฟอร์ดบริดจ์ใหม่เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานถึง7ปีเลยก็ได้เกือบ10ปีเลยนะครับผม7ปีนะเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยชั่งใจอยู่ถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายสนามนะครับผมแต่ก็เชื่อว่าได้โฟกัสไปที่ความพยายามที่จะขยายพื้นที่ออกไปมากกว่าจะขยายสนามไว้ขยายสนามออกไปมากกว่านะครับผมซึ่งเชลซีเนี่ยเผชิญหน้ากับอุปสรรคนะในการปรับปรุงใหม่อะไรต่างๆเนี่ยมาตั้งแต่ยุคของเสี่ยหมี่แล้วนะครับผม ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะเพิ่มที่นั่งนะเป็นประมาณ 60,000 ที่นั่งนะครับผมนั่นอาจจะทำให้เชลซีเนี่ยต้องไปเล่นที่อื่นเป็นระยะเวลาประมาณ 4 ปีเลยนะซึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าสนามเนี่ยจะเริ่มสร้างได้ก็คือปี 2026 นะ ซึ่งในขณะที่เชลซีเนี่ยกำลังปรับปรุงสนามนะครับผมก็ได้มีการติดต่อสนามอื่นนะทั้งเวมบลีย์วิคเคนแฮมนะครับผมคาร์เบนคอตเทจนะแล้วก็เชื่อว่าโบลี่เนี่ยได้มีการพูดคุยกับเจ้าของฟูลแลมไปแล้วด้วยนะครับผมเรื่องของการแชร์สนามกันแต่สนามของคาร์เบนคอตเทจเนี่ยมันจุได้แค่ 25,700 ที่นั่งเท่านั้นเนี่ยอาจจะทำให้เชลซีเนี่ยขาดรายได้หลักในตรงนี้ไปด้วยเหมือนกันนะ อ่ะย้ำอีกที ไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย ไอ้ตรงแมนชั่นตรงนี้เนี่ยที่เราซื้อมาแล้ว80ล้านปอนด์เนี่ย ยังใช้ไม่ได้เพราะเราปล่อยให้เขาเหมือนแบบอยู่ไปก่อนแล้วประมาณอีกสักประมาณ2ปีค่อยเริ่มสร้างสนามใหม่เหมือนแบบให้เขาไปหาที่อยู่ได้ลงตัวเขาก่อนนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะก็กำลังชั่งใจอยู่ว่าโหแล้วมันต้องใช้เวลาตั้ง7ปีว่ะแล้วมันจะเพิ่มมันจะอะไรได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับผม โอเคก็ ทีนี้ก็ต้องมารอดูกันแหละก็ใครที่ยังมีแผนอยู่ก็น่าจะต้องใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งเหมือนกันนะก็ต้องรอดูเหมือนกันนะครับผมรอดูกันต่อไปแล้วกันนะสำหรับข่าวของสนามใหม่นะครับผมอ่ะ ทีนี้ไปทิ้งท้ายกันหน่อยกันที่ข่าวของ อันนี้ ไม่ใช่ถ่ายตีนนะดูอันนี้เป็นรูปนะครับผมเป็น story ของเมียของเอนโซ ฟ r นันเดสนะครับผมแล้วก็ลงชื่อว่าเบนจามินนะครับผมก็ เหมือนคลอดลูกคนที่2แล้วนะครับผมก็เป็นลูกคนที่2นะน่าจะเป็นผู้ชายนะชื่อเบนจามินนะครับผมแล้วก็คนโตเนี่ยก่อนหน้านี้นะก็ที่เคยให้ดูรูปไปแล้วชื่อโอลิเวียนะครับผมก็ได้น้องแล้วเอนโซ ฟ r นันเดสมีลูกคนที่2แล้วไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องกันหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเคก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับ A Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็อะไรอาจจะตั้งได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคแล้วนั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงนะมีลุ้นดึงซานโชอยากได้ไหมอยากได้ไม่ได้ลองแชร์คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมแล้วก็สิงห์บลูเดินหน้าล่าโทนี่คิดว่าจะได้ช่วงมกราไหมลองแชร์มาดูแล้วก็คิดว่าไงงัดฟอร์มเก่งกลับมาแล้วนะมีฮัลโลมูดิกนะครับผมจะดีต่อเนื่องหรือเปล่าก็มาเอาใจช่วยน้องกันแล้วกันนะครับคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์เราตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับพา Bordinmee ไป10,000 sub หน่อยโอเคฝากไปด้วยขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ บาย